是谁导演这场戏？在这孤单角色里，对白总是自言自语，对手都是回忆，看不出什么结局。自始至终全是你，让我投入太彻底。故事如果注定悲剧，何苦给我美丽演出相聚和别离？没有星星的夜里。
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัว Integrate Amp สามร้อยบี นะครับ ตัว Grandmaster ของเรานะครับ เป็น Integrate Amp ที่ให้กำลังขับถึง สิบ วัตต์นะครับ เป็น สามร้อยบี Class A นะครับ Single End Class A รีวิวร่วมกับตัว ดี เอ ซี อี เอส เก้าศูนย์สามแปด ชิปคู่นะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าจอแสดงรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นบลูทูธเนี่ย ถ้าปล่อยมาเป็นไฟล์ Hi-Res มันก็จะขึ้น เก้าสิบหก เค เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็สามารถปรับฟิลเตอร์ได้หลากหลายนะครับ เชื่อมต่อได้อย่างครบครันครับ ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลทุกฟังก์ชันครับ ขอบคุณครับ